ทำบุญข้อนี้สำเร็จบนโลกออนไลน์อย่างรวดเร็วค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดหัวใจกดแชร์ คุณรู้ไหมคะว่าบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือบุญที่เราทำกับพระอรหันต์ในบ้าน นั่นก็คือพ่อกับแม่ของเราค่ะ นานเท่าไหร่แล้วคะที่คุณไม่ได้บอกรักท่าน ซื้อของอร่อยให้ท่านกิน ซื้อเสื้อผ้าตัวใหม่ให้ท่านใส่ วันที่คุณน่ะได้มอบของขวัญหรือมอบของที่ดีที่สุดให้กับท่าน เพื่อทำให้ท่านมีความสุข เมื่อพ่อแม่ของเรามีความสุข ตัวเราก็มีความสุข ยิ่งทำให้เราทำธุรกิจอะไรก็ประสบความสำเร็จ ขายของอะไรก็ขายดีค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะคะครูซ่าทำธุรกิจอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จสักที ดูเหมือนจะไปได้ดี แต่ก็กลับมาล้มเหลวไม่เป็นท่าค่ะครูซ่าเลยทำสิ่งนี้ค่ะ เอาน้ำไปล้างเท้าแม่ค่ะ แล้วก็ขอขมากรรมจากท่าน ขอให้ท่านนะคะ ให้อโหสิกรรมกับลูกคนนี้ด้วย สิ่งที่ทำผิดพลาดทั้งหมด ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ ขอให้แม่อโหสิกรรมให้ลูกด้วยนะคะ และพอเราขออโหสิกรรมเสร็จค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ ขอพรท่านเลยค่ะ หนึ่งอย่าง อะไรก็ได้ค่ะ พรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดและเป็นจริงมากที่สุด คือพรที่เราได้จากพ่อแม่ของเรา คุณลองเอาเทคนิคนี้ไปทำดูนะคะ ถ้าคุณลองทำแล้วเป็นยังไงบ้าง ฝากพิมพ์คอมเมนต์มาด้วยนะคะ และอย่าลืมฝากกดแชร์ให้ครูซ่าด้วยค่ะ